ย้อนอดีตมวยดังวันนี้ครับพาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี ห้าสี่ นะครับ วิกแอร์ราชดำเนินครับศึกวันทรงชัยครับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณจัดเอาไว้น่าดูเป็นอย่างยิ่ง คู่นี้เป็นคู่เอกนะครับสิงห์ทองน้อยปอเตละกุลเจอกับก้องศักดิ์ศิษย์บุญมีครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์แม่ยก นี้ยกแรกก็เล่นกันหนักๆแล้วครับโอ้โหแข้งซ้ายของ ก้องศักดิ์มาเป็นชุดเลยครับ สิงห์ทองน้อยบวกศอกสู้ครับ แม่มีลูกหนักๆโต้ตลอดเหมือนกันดูครับ จอมเก๋าแล้วครับทางด้านสิงห์ทองน้อยรุ่นพี่ครับ เก่งมาก่อนดังมาก่อนครับนักชกจากขามทะเลสอ นครราชสีมา เขาในเหนียวหนึบครับก็ทางด้านสิงห์ทองน้อยคนนี้ส่วนก้องศักดิ์ซ้ายทางด่วนนะครับจากประโคนชัยบุรีรัมย์ ซ้ายหนักมากๆครับ เดี๋ยวดูครับแข้งซ้ายกับเข่าในของ สิงห์ทองน้อยใครจะดีกว่า หมดยกแรกนะครับ ก้องศักดิ์ต่อ ห้าสี่ ก็ได้เรื่องของความสดนะครับสภาพร่างกายที่หนุ่มแน่นกว่าแล้วครับก้องศักดิ์ ได้ลุ้น สยามกีฬาวอร์ดด้วยนะครับยอดมวยสยามกีฬาวอร์ดในปีนั้นเลยครับปี ห้าสี่ เดี๋ยวดูครับไฟนี้จะผ่านสิงห์ทองน้อยได้ไหม ขยับเปิดเกมครับนู่นครับอาจารย์บุญมีแพ้วพลสงฆ์อยู่ที่มุมน้ำเงินครับ มาติวเข้มลูกศิษย์ขนกองเชียร์มาเยอะครับขนมาจากบุรีรัมย์เลยครับกองเชียร์ของ ทางด้านก้องศักดิ์ศิษย์บุญมี ส่วนสิงห์ทองน้อยนี่ลูกศิษย์ของกอเด่นหนูแดงครับแล้วก็ประพิศเตลกุลจากใต้ครับ นักมวยอยู่อีสานนะแต่ว่า ลูกพี่อยู่ใต้ครับ คู่มวยวันนั้นนี่ก็มีอย่างเพชรทวีศอกกิติชัยครับ แพ้คะแนนนพกิจน้ำปาตาหอยมุกผุดผาน้อยเมืองศรีมาแพ้น็อกยกสามผจญศึกปอประมุก พระนนชัยทอแสงเทียนน้อยครับแพ้สิงห์สุริยาอันลอยศรีนครครับฟ้าสว่างทอแสงเทียนน้อยชนะพลกิจกกัปปนาท ทวนกกัปปนาทครับแพ้เด็ดขาดปอพงสว่างและก็พระจันฉายปอเพชรน้ำทอง ชนะตียูเอสกรัชดา ส่วนหลังคู่เอกวันนั้นนี่ปืนกลต่อสุรัตน์ครับแพ้พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ แล้วก็มีอองลีบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องชนะเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ ส่วนคู่นี้คู่เอกครับ เริ่มจะเร่งเกมแล้วครับทางด้านสิงห์ทองน้อยเปิดเกมชน บดเข้าไป แต่กว่าจะเข้าไปตีได้นี่ต้องฝ่าดงแข้งซ้ายของก้องศักดิ์ครับมีหมัดเสริมซะด้วยครับ โอ้โหเข่าก็มาครับ ดักเตะดักแทงดักต่อยครับก้องศักดิ์ ได้ลูกเนื้อเล็กลูกเน้นแล้วครับส่วน สิงห์ทองน้อยเข่าอาชีพครับโอ้โหเลื้อยลัด เหนียวหนึบนะครับ ยัดเข้าไปครับเข่าในนอกกับในจริงๆครับคู่นี้ สิงห์ทองน้อยนี่ต้องเดินด้วยความอดทนครับ กว่าจะเข้าถึงตัวนี่ต้องรับแข้งก่อนฮะ ส่วนจะตีได้เลยไหมต้องมาลุ้นกัน ไล่แขนเอาไว้ครับ ก้องศักดิ์ เสียบเข่าฮะ พยายามจะไล่แขนสู้ครับมีศอกครับโอ้โหโดนแล้วครับ นี่แหละครับแก้มวยเข่าได้ดีจริงๆครับก้องศักดิ์ โอ้กำลังจะเลื้อยครับสิงห์ทองน้อยไม่ให้ระวังโดนศอกฮะ เอาละครับยกที่สามครับหมดสองยกก้องศักดิ์ต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับ ยังคงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับยกนี้ยกที่สามครับสิงห์ทองน้อย ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจาก ต้องเดินนะครับ เดินด้วยความอดทนครับอย่างที่บอกครับ เพราะว่า ต้องรับอาวุธก่อนครับก่อนจะถึงตัว ดูก้องศักดิ์แกไล่แขนดีจริงๆครับ สิงห์ทองน้อยก็ถือว่า ร่างกายดีจริงๆฮะเดินอัดเดินชนไม่หยุดนะครับ พยายามจะเข้าไปประกบวงในแล้วก็หาจังหวะเสียบเข่า ตีได้ไหมตีได้หรือเปล่าครับ ยังตีไม่ถนัดนะครับถึงตอนนี้ เพราะว่าก้องศักดิ์ กดแขนไล่แขนเอาไว้ฮะ จิ้มตัวไปทีนึง อ่ะเสียบเข่าครับ ดูครับสิงห์ทองน้อยยังตีไม่ถนัดนะครับยัง ชกในเกมของตัวเองไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ ดูครับแต่ยังพยายามครับ ความพยายามนี่ให้เต็มร้อยเลยฮะทางด้านสิงห์ทองน้อยเพราะเดินดีจริงๆครับดูครับ แข้งซ้ายครับเบิ้ลไปสองเลยครับนี่ครับอย่างที่บอกครับ ถึงตัวแบบนี้กว่าจะเข้าไปได้ก็ต้องรับแข้งก่อนนะครับ เริ่มจะตีได้แต่ว่ายังไม่ต่อเนื่องครับ สิงห์ทองน้อยปอเตลกุล ยังไงครับมีอีกไหมมีอีกหรือเปล่าครับท้อไม่ได้ครับ สิงห์ทองน้อยท้อแล้วนี่แม่โดนแข้งอ่วมแน่ๆครับ ต้องชื่นชมก้องศักดิ์มาดีจริงๆครับ คือแกไม่กลัวเข่าแหละครับเป็นมวยฝีมือที่ไม่กลัวเข่าเพราะว่าไล่แขนดีมีโต้มีเถียงตลอดครับ ส่วนแข้งซ้ายนี่ไว้ใจได้ครับ เสียบเข่าครับ เอาละครับช่วงปลายยกที่สาม เริ่มจะตีได้บ้างครับสิงห์ทองน้อย แม่อดทนมานานเลยครับทนรับแข้งรับเข่านะครับ พยายามจะเลื้อยแล้วตี กองเชียร์ที่มุมน้ำเงินนี่โอ้โหเชียร์กันมันมากครับ อาจารย์บุญมีโยกโยกสวยจริงๆฮะ แข้งซ้ายอัดเข้าไป แม่ยกโดนอีกแล้วครับ อือหือยกนี้ยกที่สามนี่เป็นยกที่ก้องศักดิ์ทำได้ดีครับ แม่แต่ว่ากองเชียร์ของสิงห์ทองน้อยก็เชียร์ดังนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายเดินเปิดเกมชนนะครับ เปิดเกมเดินเข้าหา หมดสามยกครับราคาอยู่ที่ก้องศักดิ์ขยับต่อ ห้าสาม ก็ถือว่ายังไม่ห่างฮะ ดูยกนี้ครับ สิงห์ทองน้อยได้อัดฉีด เจ็ดหมื่น นะครับ ไม่รอช้าแล้วครับเดินเข้าไปฝ่าดงแข้งฝ่าดงหมัด พยายามจะบวกสู้เหมือนกันครับ จะเข้าไปจับตีฮะ แกได้ทรงเดินแล้วครับขยันครับสิงห์ทองน้อยได้ทรงได้อาการนะครับ ส่วนก้องศักดิ์นี่เตะได้ต่อยได้แทงได้ก็จริงครับแต่ว่าทรงมวยแกจะหนีฮะทำให้ราคาไม่ห่าง นะครับก็ได้อย่างเสียอย่างครับคนหนึงได้ลูกขยันเดินอัดเดินชน คนหนึงได้ลูกจะแจ้งครับเตะซ้ายเน้นๆแล้วมีหมัดยับมีถีบอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูครับมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับ โอ้โหก้องศักดิ์นี่ต่อยละเอียดจริงๆครับ แต่ความพยายามเป็นเลิศต้องยกให้มุมน้ำเงินครับสิงห์ทองน้อยปอเตละกุลดูฮะก็รับเยอะนะครับแต่ว่าเดินไม่หยุด โอ้โหดูฮะสิงห์ทองน้อย ก้องศักดิ์นี่แผ่วไม่ได้เลยครับ แผ่วเมื่อไหร่นี่โดนกระหน่ำเข่าแน่ๆครับ ดูครับสิงห์ทองน้อย ถึงแม้ว่าอายุอานามจะ เยอะแล้วแต่ว่าโอ้โหดูแกโชคครับ หนุ่มๆเด็กๆอายแล้วครับต่อยแบบนี้ ชกมานานครับสิงห์ทองน้อยคนนี้ตั้งแต่เป็นสิงห์ทองน้อยศิษย์แสงอรุณครับโดนกวาดล่างแล้วลงไป เหลี่ยมของก้องศักดิ์ ดีกว่าครับดักแทงครับ เด้งตี รวบเอวแต่ว่าทำไม่ได้ครับจังหวะนี้ตีไม่ชัดครับ ไม่ท้อครับสิงห์ทองน้อยปรีเข้าหาทันทีครับ แข้งขวาสาดไป แข้งซ้ายครับ เสียบเข่าเสียบเข่าครับ โดนศอกครับเอาแล้วครับชุดนี้ของสิงห์ทองน้อยครับขวางครับขวางแล้วเสียบ ก้องศักดิ์มีโต้ครับโต้แล้วถีบ เตะหลุดครับแหมเกือบไปแล้วครับก้องศักดิ์ ดักแทงครับ แทงแล้วผลักออกอ่ะยังไงครับ สิงห์ทองน้อย พอไม่เดินนี่โดนไปสองแข้งครับ เอาได้คืนมาหนึ่งแล้วก็ฟันศอกจับในครับ จับในกระชากมากระชากมาเสียบครับโอ้โหชุดนี้ดอกนี้แทงได้เน้นเลยครับ ทางด้านสิงห์ทองน้อยโอ้โหราคาลดหวบเลยครับตอนนี้ปั่นป่วนแล้วครับเอาโดนศอกอีกทีนึง โอ้โหอ่ะแข้งซ้ายของก้องศักดิ์ แม่คู่นี้นี่ดุเดือดจริงๆครับเดือดทุกยกครับ เอาศอกของก้องศักดิ์ครับซ้ายตามสิงห์ทองน้อยโอ้โห กระโดดเข่าลอยครับอัดเชือกไปเลยครับ แล้วสกรูมาเสียบอีกดอกหนึ่งสองดอกครับ โอ้โหคู่นี้สมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกครับ ชกกันเร้าใจจริงๆนะครับ หมดสี่ยกนี่ราคายันเสมอแค่ก้องศักดิ์เท่านั้นเองครับต้องบอกว่าชิงดำครับ วัดกันยกนี้แหละครับแฟนมวยฮะ สิงห์น้อยได้ฉีดเจ็ดหมื่นนี่คึกมากๆครับเดินไม่หยุดครับดูฮะขยันจริงๆก้องศักดิ์ ก็พยายามจะไล่แขนมีโต้มีเถียงตลอดครับแข้งขวาครับสิงห์ทองน้อย ซ้ายของก้องศักดิ์ครับ เสียบเข่าครับ ไล่แขนกดแขนเอาไว้เด้งตี ดูฮะ ทั้งคู่นี่ต้องบอกว่า ต้องชื่นชมเลยครับชกกันแบบนี้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะนี่ต้องปรบมือให้นะครับ ชุดนี้ของสิงห์ทองน้อยหบตีครับ ได้ลูกแข็งแรงครับ ราคาตอนนี้นี่ปั่นป่วนไปหมดนะครับ ยังไม่พอครับสิงห์ทองน้อยขยับเดินต่อ ขยับเดินต่อครับ เด้งตีฮะ เสียบเข่าเด้งเหมือนกัน เสียบครับต่างฝ่ายต่างเสียบโอ้โหดูฮะ แม่ เร้าใจจริงๆนะครับช่วงปลายยกสุดท้าย สิงห์ทองน้อยยังเดินไม่หยุดโดนแข้งซ้ายโดนหมัดซ้ายของก้องศักดิ์วงในจับได้แต่ ตีไม่ถนัดครับชุดนี้ อืมดูครับบรรดาแฟนมวยลิงไซด์ล็อกสองล็อกสามนี่เชียร์กันเสียงแหบเสียงแห้งครับ เอาละครับเหมือนเหมือนจะมั่นใจทั้งคู่ครับถึงตอนนี้แข้งซ้ายของก้องศักดิ์ สิงห์ทองน้อยเสียบเข่าแต่โดนกดแขนเอาไว้ตีไม่ถนัดครับ ดูครับ ต่างฝ่ายต่างเสียบไม่ชัดครับชุดนี้ เอาละครับ มั่นใจทั้งคู่ครับ วัดใจกรรมการ สิงห์ทองน้อยเหมือนจะพอแต่เดินอีกฮะ เดินเดินหยุดหยุดแบบนี้ไม่ดีครับโดนแข้งซ้ายถ้าเดินต้องเดินให้สุดนะครับ ถ้าถอยก็ต้องถอยจริงๆฮะไม่ใช่ว่าเดินเดินหยุดหยุดแบบนี้ ทำให้ก้องศักดิ์นี่มีจังหวะมีโอกาส เตะซ้ายได้ครับดูฮะ กองเชียร์เชียร์กันมันจริงๆครับอาจารย์บุญมีมีภรรยามีลูกสาวกองเชียร์มากันเต็มมุมครับ เอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ มาลุ้นกันราคายันเสมอก้องศักดิ์นะครับแต่กรรมการชูใครชูก้องศักดิ์ศิษย์บุญมีครับโอ้โหแซงละห่ำนะครับเอาชนะสิงห์ทองน้อยไปได้อย่างสนุก